ไม่นักเลงอะ
แก๊งมึงยังขอเช่ารถแก๊งกูอยู่เลย
มึงยังแพ้อยู่เลย
อยู่คนเดียวแพ้อยู่คนเดียวเป็นไรเป็นไรของมึง
ยิงนี่ให้กูกลางยิงกลางไฟพอ
760
ไม่นักเลงอะครับพูด
อ้าวแล้วทำไมอะพี่
นักเลงเกิน
อ๋อก็ผมอยากพูดอย่างนี้
พอแล้วพี่ชายเคน
ครับผม
นักเลงนะ
ติดอย่างง่ายไอ้เหี้ย
มาเร็วมาเร็วไอเฟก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 
พี่กินมันมาแล้วพี่กิต
พี่กินมันมาแล้ว
แบ็คชีฟนี่มันเป็น
เฮ้ยมันจะไปแล้ว
เอ้ยแบ็คชีฟเป็นแก๊งหรือเป็นครอบครัว
ฮัลโหลโค้ดครับ
แบ็คชีฟเป็นครอบครัว
ครอบครัว
ครอบครัวนั่นน่ะ
แล้วติดแล้วติดไหมครับ
มึงไปเกี่ยว
ติดอะไรครับติด
อะไรครับ
ติดอะไรครับ
แบบพูดแบบ
ติดอะไรอ่ะติดอะไรอ่ะติดอะไรอ่ะ
แบบไม่
ติดอะไรติดอะไร
ไม่เป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรฮะ
ไม่ค่อย
มันคุยอะไรไอ้สัตว์มันคุยอะไรไอ้เหี้ยขยะเป็นเหี้ยอะไร
เป็นอะไรมึงบ้าอะไร
ไอ้เหี้ย
มึงบ้าอะไรมึง
เป็นเหี้ยมึงปัญญาอ่อนเหี้ยอะไรควายเหี้ยปัญญาอ่อน
ควายเหี้ย
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรไอ้ควาย
มึงบ้าอะไรมึงบ้าอะไร
แน่
กูมาถามดีๆไอ้ควาย
มันเป็นเหี้ยอะไร
มึงเป็นอะไรมึงบ้า
อยู่กูดีเป็นเหี้ยอะไรไอ้ควาย
บ้าอะไร
เทแล้วมึงอ่ะเทแล้วมึงอ่ะควายมึงแพ้เปลี่ยนสีเลยโง่ควายกาก
เสี่ยวแหกปากไอ้ควาย
เสี่ยวมึงแพ้เปลี่ยนสีเลยเหี้ยเสี่ยวไอ้ควาย
ควายก็เหี้ยเขาเหี้ยโง่เดี๋ยวมันโดนตีแตกนะครับ
โอเคซื้อเรื่อง
มึงไม่ได้ใช้สีขาวจริงเหรอไอ้ควายเหี้ยกาก
มีปัญญาจริงเหรอวะ
แล้วทำไม
ต่อชิบหาย
ไม่ได้ยังเช่ารถแก๊งพวกกูอยู่เลย
ทำไม
ไม่สรุป
ทำไม
ควายแก๊งมึงยังขอเช่ารถแก๊งกูอยู่เลยเหี้ยกากไอ้ควาย
มึงยังแพ้อยู่เลยไอ้โง่
ครับแต่ไม่ใช่รถมึงนะไม่ใช่รถมึงนะรถคนอื่นไอ้ควายเคมเหี้ยขยะไอ้ควายรถไม่ใช่รถมึงไอ้เหี้ยขยะไอ้ควายเคมไปทั่วหมดไอ้ควาย
กูเคมไม่ได้เหรอรถแก๊งกูกูเคมไม่ได้
ขี้ข้าหมดไรเฮ้ยขี้ข้าหมดไรมึงหมดไร
ไอ้
ขี้ข้า
ไม่ได้
ขี้ข้าขี้ข้าขี้ข้ากูไม่อยากพูดขี้ข้าหรอกไอ้เหี้ย
แล้วมึงไม่ใช่ขี้ข้าเหรอมึงไม่ใช่ขี้ข้า
ไอ้เหี้ยพูดอยู่คนเดียวแค่คนเดียวเป็นไรมึงเป็นไรของมึง
ขี้ข้า
ไม่อยากพูดหรอกไอ้สัส
ไม่อยาก
จอกไอ้เหี้ย
เ
เพื่อนยังไม่รู้เรื่องเพื่อนไม่มีคนคบนี่ไง
ไม่แหกปากใส่กูเฉยเลยเหี้ยพูดดี
เฮ้ยเป็นไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
แล้วมึงคล้องอะไรบาทมึงคล้องอะไรบาท
กูก็คล่องกูก็คล่องกูก็
คล้องอะไรบาทก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
คล่องดิคล่องดิคล่องดิ
กูก็คล่องกูก็คล่อง
คล่องดิ คล่องดิก็ต้องคล่องอยู่แล้วไอ้เหี้ยสีดำไม่มีใส่อ่ะไอ้เหี้ยมีปัญญาใส่สีดำไอ้เหี้ยกระจอก
กูต้องกลัวมึงปะ
เอ้ยกูก็ไม่ได้บอกว่ากลัวมึงก็แล้วแต่มึง
ไม่แล้วกูต้องกลัวมึงไหมเนี่ย
เป็นไรของมึง
คุณต้องกลัวมึงปะปัญญามึง
ไม่อะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเออ
ไม่สภาพมึงไม่มีสูตรใส่เลย
สีสูตรมึงก็ใส่สีมึงอยู่เลย
คนอื่นเลย
แหกตาดูแหกตาดู
เฮ้ยเรามีสูตรคนอื่นไหมน่ะ
ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่
เฮ้ยเรามียืมสีคนอื่นใส่ไหมน่ะ
ไล่แล้วไอ้โง่
ใส่กูใส่อะไร
โดนเขาไล่แล้วไอ้โง่ไอ้ควายไม่มีปัญญาชนะหรอกไอ้โง่
ก็กูใส่อยู่
ฮัลโหลสูตรมึงใส่ปะ
มึงชนทำไมเนี่ย
มึงจะเคมทำไมมึงจะเคมทำไม
อยู่เฉยๆแล้วมึงชนทำไมวะ
มึงจะเคมทำไม
เป็นเหี้ยอะไร
แม่งคุยอะไรสัตว์ที่ขยะเป็นคุยอะไรเหี้ยเนี่ยมึงขยะควายไอ้ใต้ตีนเหี้ยสูตรก็ไม่มีใส่ควายขยะ
กูใส่อยู่กูใส่อยู่เห็นปะล่ะเฮ้ยมึงมีตาไหมเนี่ยไอ้เหี้ยใส่อยู่เห็นเปล่า
แหกปากอยู่นั่นแหละไอ้ชิบหาย
แม่งมึงเป็นอะไรเป็นเหี้ยอะไรบนรถเป็นเหี้ยมึงลงมาหลังไปสัตว์ขยะไม่คุยอะไรอ่ะคุยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยขยะเป็นคุยอะไรกูต้องลงทำไมกูลงทำไมกูลงไอ้ควายขยะเป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยกาไอ้เหี้ย53ดูมือไรน้อง
เรื่องมึงอะ
โง่ไงควาย
นี่แหละไอ้เหี้ยพวกขี้แพ้เป็น
ไม่กูเข้าใจว่าเพิ่งมึงเพิ่งเข้ามาแล้วมึงก็ชนะมึงดีใจ
อะไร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 มึงอะไรโอ้ยพูดยังไงควายขยะไม่ควายควายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยนี่บ้าชิบหายเลยคอ
กูด่ามึงทั้งวันกูไม่ว่าทำไมชิวๆได้ชิวควายควายไอ้สัตว์เหี้ย
แอกบ้าเป็นเหี้ยอะไร
พี่เดวิด
ควาย
ใช่เชี่ยนี่ป้าที่คอไฟแล้วเพื่อนด่าคอมั่ว
มีปัญญาทำเหี้ยอะไรได้บ้าง
ชนะไหมแล้วชนะไหม
ไม่แล้วมึงคอมั่วเลย
ไม่ชนะไหมชนะไหม
ไม่แล้วมึงมีปัญญาคอป่ะไม่แล้วมึงมีปัญญาคอป่ะไม่ใช่ไม่ด่าหน้าเหี้ยไปเหี้ย
แมวโฟนมึงคอมั่วนะได้ข่าวไอ้ควายขยะไอ้เหี้ย
แล้วทำไมมึงโดนเพื่อนด่าในไฟว่ามึงคอมั่ว
ไม่มีคน
ไม่มีใครด่านะมึงด่าเองหรือเปล่าไอ้ควาย
ทำไมกูได้ยิน
ควายโง่
ไม่ไอ้เหี้ยมึงยังยอมรับไม่ได้เลยควาย
เฮ้ยน้องตัวเองฟังรู้เรื่องเปล่าน้องตัวเองอะ
ไอ้เหี้ยกูด่ากันแล้วมี
ไม่คอยังไงแพ้หรอคอยังไง
ไอ้เหี้ยมีแต่เสียงไอ้เหี้ยมีแต่เสียงมีแต่เสียงหนึ่งนะมีแต่เสียงไอ้ควาย
ต้องคอมั่วด้วย
สภาพทุกไฟน้องมึงโดนกูท้า
ไม่คอมั่วแล้วชนะไหม
เออคอมั่ว
ชนะไหมชนะไหม
ทำไมต้อง
กูคอมั่วแล้ว
ควายเอามึงนะเอามึงช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนไอ้เหี้ยภาพที่คอไฟมึงหน่อยควาย
เหมือนมึงเด้เลยเหมือนมึงเด้
เป็นบ้าอะไรเนี่ย
ไอ้เชี่ยพูดมาเข้าตัวเองหมดไอ้สัตว์
รถกูเหม็นเหี้ย
อุ้ยเหม็นไร
เฮ้ยมึงก็เลิก
เหม็นขยะไงเหี้ยจะเหม็นอะไรอ่ะ
มึงมีปัญญารักษาสีสูตรเลยควาย
ไม่สภาพบอกมีสูตรแต่ว่าไปยืมสีคนอื่นใส่
ไม่เห็นกูใส่ปะล่ะ
ไม่ยืมสีคนอื่นไม่
คนอื่นสีคนอื่น
ไม่ยืมสีคนอื่นยืมสีคนอื่น
ไปเป็นขี้ข้าเขาจริงไง
เออเดี๋ยวก็โดนเขาไล่สีไล่โง่ขยะเอ้ย
ไอ้ควาย
ไอ้กูไปขี้ข้าใครกูไปขี้ข้าใคร
รู้อยู่
กูไปขี้ข้า
เดียวไอ้โง่อย่างนั้นกูใช้สีเดียวไอ้ควายนี่ปัญญาดิพวกมึงอ่ะ
รู้อยู่
เอาทำไมถึงไม่ใช้สีดำหรอ SMD อ๋อโดนไล่
แพ้ไอ้เหี้ยกากไงโง่
เดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้แล้วสีขาว
ชนะพวกมึงหรอควาย
เดี๋ยวก็ได้ใช้แล้วสีขาว
แพ้โกดแพ้โกดก็ไปแพ้ดีมเฮดต่อชิ
เก่งแล้วกูเข้าใจมึงไม่เคยชนะ DMH ไงมึงถึงเป็นเนี้ย
เฮ้ยเป็นไร
เหมือนมึงชนะไอ้โง่
มึงชนะ
มึงยังแพ้กูอยู่เลย
ชนะหรอชนะหรอไอ้ควาย
คน22คนยังแพ้เขาเลยไอ้ควาย
ไม่ต้องเคลมไม่ต้องเคลมนะครับ
ไม่เหมือนมึง
ยังแพ้กูเลย
มึงยัง
เลยมึงเลย
เขาเฉยเลย
ไม่แล้วมึงไม่เคลมหรอไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรมึงแพ้กูเลยควายใต้ตีนกูใต้ตีนกูกลับกูดิกลับกูดิกลับกูดิกระจอกไอ้เด็กเหี้ย
กระจอกกระจอกกระจอก
เอ้ยเป็นไรเฮ้ย
ไอ้เหี้ยด่าไม่สู้แกมาเลยด่าไม่สู้ไอ้ควายด่าก็ไม่สู้ไอ้เหี้ย
ด่าไม่สู้อะไร
ไอ้นี่มาหาอยู่คนเดียวเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
หาตัวหาเลยเหี้ยเพื่อนกับมึงมาหาไอ้ควายอ่อนควายกระจอก
ไอ้เหี้ย
มึงเป็นคณะตลกปะเนี่ยไอ้เหี้ยมาหาอยู่ไหน
เพื่อนด่าคนอื่นเดียวสภาพตัวมึงยังเบียร์อยู่เลยไอ้โง่
เบียวอะไรเบียวอะไร
เบียร์แล้วเบียร์อะไร
เบียวอะไรเบียวอะไร
เบียร์อะไรเบียร์อะไร
อวยสีสู้ตัวเองยังรักษาไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็โดนกระทืบ
ควายเหี้ยกาก
เก่งแล้ว
มึงไปเป็นขี้ข้าเขาไงมึงเลยได้ใส่
ชนะพวกมึงไอ้โง่ไปขอยืมมึงยืมตีใครมาอีกไปขอยืมมึงยืมตีใครมาอีกไอ้ควาย
ขี้ข้าเหี้ยอะไรขี้ข้าเหี้ยอะไรแล้วแพ้กูไป
กูจะต้องหวยด้วยไอ้เหี้ย
มึงขี้ข้า
อะไรกระจอก
มึงขี้ข้าก็มึงขี้ข้า
ขี้ข้าอะไรขี้ข้า
พวกมึงไอ้ขี้ข้าเขาไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยมานั่งแพบอยู่เนี่ยมึงรู้ตัวปะเนี่ยมึงเป็นขี้ข้าแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย พวกนั่งบนรถแม่งมีแต่ขี้ข้าไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เฮ้ยไอ้
มึงทำอะไรกูได้อะ
เฮ้ยมึงด่าเพื่อนมึงไปเนี่ย
เพื่อนมึงนั่งบนรถอะมึงทำอะไรกูได้อะ
เฮ้ยขี้ข้าก็มึงขี้ข้า
เอ้ย
กูยืนอยู่เท่
ด่าไงด่าเพื่อนตัวเอง
ยืนอยู่
ข้าก็มึงขี้ข้า
มึงรั่วอะไรเนี่ย
ก็มึงขี้ข้า
เฮ้ยเทไปนายเฮ้ยเทไป
เท่แล้วเท่เท่แต่เลยเฮ้ยเท่แล้วพูดเป็นคำเดียวเท่แล้ว
ขี้ข้า
เทแล้วเฮ้ย
เท่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่กูก็ไม่รู้ขี้ข้าใครนะแต่กูใช้สูตรตามคนเดียว
ไม่ขี้ข้าไอ้ขี้ข้า
เปลี่ยนสีทำไมไม่ใช้สีดำแล้วหรอ
เหี้ยพูดอะไรอ่ะนึกถึงความจริงหน่อยเหี้ยไม่ใช่ด่าไปเรื่อยอ่ะ
ฮัลโหลเข้าวอมาขอยืมรถหน่อยมีรถให้ยืมไหม
เฮ้ยแต่ว่าวันที่ชนะวันที่ชนะใช้ได้เปล่า
รถนะไอ้โง่
วันที่ชนะใช้ได้เปล่า
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
เก่ง
ก็เก่งก็เก่งก็เก่ง
ก็เก่งก็เก่งกว่า
ตัวมึงมันกาก
ไอ้เหี้ยนี่เขาพูดอะไรเนี่ย
เก่งแล้ว
เก่งกว่าก็เก่งกว่าก็เก่งกว่า
มีขนาดมีรถไอ้เหี้ยขนาดมีรถได้เลยยังแพ้ไอ้เหี้ยกูก็งงเหมือนกันไอ้เหี้ยมีไม่ทำเหี้ยอะไร
ขี้ข้าเก่งแล้ว
ฮัลโหลเราเคลมรถได้อย่างเดียวเหรอ
ชนะ
ไม่เก่งแล้วขี้ข้าเก่งแล้ว
พูดอะไรแล้วก็เคลมรถอย่างเดียวเหรอ
ไอ้โบเซตอื่นทำมาดีแต่เซตนี้ทำมาพังขยะไอ้ควาย
เซตหาเซตหานี่เซตหาอ่ะ
เหมือนมึงไง
ตัวหาไงโง่ตัวหาไงโง่
มึงไง
ไม่เหมือนกูอะไรกูชนะมึง
ไม่21 คน
ก็กูชนะมึงแล้วทำไมเดี๋ยวมึงก็เป็นแพ้อยู่ดีโง่เหมือนมึงเก่งอ่ะ
ก็เก่งไอ้เหี้ยกูบอกหรอกูไม่เก่งอ่ะกูว่าเก่งเก่งกว่า
ไม่มึงตีโชว์กูได้ปะตีโชว์กูได้ปะ
ไอ้เหี้ย
เก่งแล้วเก่งแล้ว
เออ
เก่งกว่าเก่งกว่าขอบคุณ
ไม่เก่งกว่าพวกมึงอยู่แล้วไงถึงชนะ
ไม่งั้นคงไม่ชนะพวกมึงหรอกไอ้เหี้ย
ควาย
เก่งแล้วขี้ข้า
พูดได้คำเดียวเนาะ
ไอ้ขี้ข้าอะไร
เฮ้ย
เอาเว้ยงานร้านเนี่ยเอาเว้ยงานร้านไม่เอาเว้ยไปเว้ยปั๊มหอยเว้ยไปเว้ยขายขยะ
กูหากูฟังมันไม่รู้เรื่องเลย พูดอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย
หมอไม่เข้าเว้ยไอ้เหี้ย
เทพมันดีที่แลนด์อะ
อะไรนะ
เทพมันได้ยังตอนเนี้ย
ได้แล้วได้หมดแล้วได้หมดแล้ว
ยิงมันยิงมัน
อันอะ
อยู่ไหนที่แลนด์เหรอ
มันในทวินอะ
โหลเก่าเหรอเอ้ยเก่าเหรอ
แล้วมึงอะไรข้องอะไรเปล่า
เก่าเหรอ
อยู่แลนเราไปกระทืบมันดิข้องเปล่าข้องเปล่าข้องเปล่า
เก่าปะล่ะเก่าเปล่า
ข้องเปล่า
ตรงนี้ไปไม่เจอกูรับประกันเลยทรงเนี้ย มันอยู่ปะ
เต็มเลยมันไล่กู
เต็มเลยเหรอ
เต็มเลยเต็มเลย
โอ้ยเต็มแล้วเลย
นั่นแหละ
เอาบีเอ็มก่อนเอาบีเอ็มก่อนเอาบีเอ็มก่อน
นั่นอะไรมัน
เอาหลงมารับให้หน่อยไปซ่อมรถแป๊บนึงรับให้หน่อยรับให้หน่อย
ล้อเหลืองล้อเหลือง
เอาแตกนะเอาชั้นไหนเอาสักคันหนึ่ง
ล้อเหลือง
เอชื่อรถอะไรรถประกอบอะ
ไหนแค่เหรอ
เออนั่นแหละ
แค่แล้วแค่แล้วแค่แล้ว
ไปหน้าแลนแล้วแล้ว
ดิ จะชนแลมโบดิแลมโบกับไอ้ฉลามของเรา
มึงจะมาทำเหี้ยอะไรวะน่ะ ล้อเหลือง
หน้าแดงนะมันหน้าแดงนะ
รุดเรา
เดียมอะ ลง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 
คันไหนคันไหน
ไอ้มิคันไหนร่วงมิลเลอร์ลง
ไอ้ล้อเหลืองล้อเหลือง
ได้
ดูจับไอ้นี่ให้ไอ้บีเอ็ม
ปิดดิปิดดิ ปิดหน่อยปิดหน่อย รถไปเลยเดมขับรถไปเลย ปีกูหน่อยได้ป่ะปีกูหน่อยได้ป่ะเป็นมันเปลี่ยนไม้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 
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
พี่มีกระสุนแค่3 นัด
ลงอีกลงอีกลงอีก
พี่เคลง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 
มันแก้กูมันแก้กูมึงแก้หน่อย
ตายคนหนึ่งอ่ะ
ไปมันมาชุบนะ ฟีไปเลยฟีจ้าไปเลยฟีจ้าไปเลยฟีจ้าไปเลย
โอ้ยโทษโทษโทษ
มันขึ้น
กูยิงผิด
เขาลุกเขาลุกเขาลุก
พี่มิลเลอร์สบอก
ลุกนะ รถนะปืนคือรถ
แต่อีกแต่อีก
เล่นตัวยืนพี่มิลเลอร์เล่นตัวยืนก่อน
เหลือตัวเดียวแล้วมันที่มันยืนกับมึงฟีเลยตอนนี้ตายสอง
ปืนขึ้นรถน่ะ BM ดำ
นี้ตายสองยิงฟีดิฟีดิฟีฟีฟีไปฟีไปฟีฟี
ไอ้เคนไปเล่นเคนไปเล่น
อีกไปคนหนึ่ง
กูล่วงนะกูล่วง
ไปไหนสกายสกาย
เอาว่ากำลังไปมาซ่อมรถ
เติมหน่อย
เอา
BM ดำหน่อย
แก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย แก้หน่อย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  ยิงกันหน่อย พี่หน่อยพี่หน่อย
กำลังชุบอยู่
ใครตาย
นะออกจากตรงแถวนี้ออกจากแถวนี้จะไปพี
ขึ้นรถไว้เยอะอยู่บนรถ
สกายออกจากวง
พี่กายผมโดนกดอยู่ตรงกลางช่วยหน่อย
บ้าไปเนี่ย
ฮัลโหลพี่กายแก้หน่อยหัว
เอาทิ้ง
แล้วก็
ตรงกลางอ่ะ
พี่รอยิงหน่อยพี่รอจะลุกพี่รอ
ยิงตรงกลางให้หน่อยยิงตรงกลางให้หน่อย
ยิงให้กูดิ
ไอ้แก้เพื่อน
ยาวกูโดนฟียาวกูโดนฟียาวเลยไกล
ยิงนี่ให้กูกลางไฟหน่อยมึงพยาเอาสบอเยอะๆสบอเยอะๆเอาสบอเยอะ
ๆพี่กิจขึ้นข้างบนได้ป่ะพี่กิจ
กูโดนสามยิงใครกูหน่อยเพื่อน
สวยสวยสวย
ขึ้นรถพี่ต่อขึ้นรถไล่บัมดิขึ้นรถไล่บัมใครมีศพขึ้นรถไล่บัมตายควาย เฮ้ยถือศพไว้เอาศพออกเรื่อยๆเอาศพออกเรื่อยๆไอ้บู
ทำให้
ไอ้บูขึ้นรถไอ้บูขึ้นไอ้บูขึ้นเลยหมด
ยิงดิยิงดิหัวดำ
ยิงกลางไฟพอ ไปเลยไปกูทำเอง เฮ้ยยิงกลางไฟกูหน่อยยิงกลางไฟเยอะไอ้เหี้ยมันเอ๋อแล้วไอ้เหี้ยควายไอ้ขยะ
เฮียจะไปช่วยไงวะเนี่ย
โง่ไอ้ควาย เยอะเยอะน้อยเยอะไอ้ควาย
ควายมึงโง่ไงพวกมึงอ่ะไม่มีปัญญาหรอกไอ้เหี้ย
ขี้ข้าอย่างมึงอะทำเหี้ยอะไรไม่ได้หรอก
ขี้ข้าไอ้ควายเหี้ยกากเหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ยแกคุยเลยวะไอ้สัตว์ได้หมดนะปืนทุกตัวพวกมึงอ่ะได้หมดนะไอ้เหี้ย รถหรือพื้นมันกูได้หมดนะไอ้ควาย โง่ไอ้เหี้ยอยู่รถไม่มีปัญญาเลยไอ้เหี้ย
ควายมี
เหี้ยแลมโบ
คุยอะไรมึงฟอร์มคุยอะไรฟอร์มคุยอะไรควายเศษเดนเศษเดนของเขานะครับ
เหี้ยพวกเศษเดนไอ้เหี้ย
ฮัลโหลมีรถแล้วชนะกูไหมอ่ะ
ไม่เพื่อนมึงยังไม่มีปัญญา
เศษเดนรวมตัวไอ้ควายเหี้ยเสี่ยวกา
สูตรอยู่ไหนไอ้เหี้ยเพื่อนมึงอ่ะไอ้เหี้ย กระจายศพไหมหรือว่ายังไง
ใครปัก EMP วะเพื่อนเราหรือมันวะไอ้เหี้ย
ใครบอก EMP อะ
ใครเป็นคนปักวะไอ้เหี้ยตะกี้เหรอ
รั่วเลยเหี้ยปัก EMP ใช่
ไอ้เหี้ยนึกว่าเล่นสตอรี่ปัก EMP กูจะหลุด
EMP เขา
แพดอะไรกับกูวะไอ้ควายตัวเทสแพดกูชิบหายเลยเหี้ยป่วยกระจอก
พวกมึงอะมีค่าแค่นี้เว้ยไอ้เหี้ย
ฮัลโหลเลยไม่มีแรงยืนหรือเปล่ามีหรือเปล่า มีแต่เป็นแบบพวกลังหนูอะ
มีเว้ยแต่ห่างไกลไปหน่อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมายืนแลนผู้หญิง
เกินนี่มาเกาะผู้หญิงยืนแลนนี่เหี้ย
เหี้ยวะเหี้ยพวกมึงอะเกาะผู้หญิงยืนแลนในควายเหี้ย มึงไปยืนแลนตัวเองวะไอ้เหี้ยเหี้ยเสี่ยว
มึงมั่นใจเลยวะไปเกาะยืนเกาะแลนผู้หญิง
มั่นใจเหี้ยอะไรวะ
เพื่อนเราไปไหนแล้วหรอเพื่อนเรารักกันไปไหนแล้วหรอ
อะไร
ไอ้เหี้ย
เพิ่งไปบุญผู้หญิงไม่ได้คือผู้หญิงเขาได้แลนมาคือต้องไปยืนด้วยหรืออะไร
ถึงขนาดที่ต้องไปขอไป
แลนมึงมันทุเรศขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
แลนมึงเองอย่างแคบอ่ะไอ้เหี้ย
เอ๊ะดูเพื่อนมันมีปัญญา
ทำอะไรมันทำอะไรได้นอกจากบีบแต่เพื่อนมึงทำเหี้ยอะไรได้บ้างวะไอ้ควาย
ฮาชิบหายไอ้เหี้ย
ตัวตลกอ่ะไอ้เหี้ย
จริงนะเนี่ยขับวนไปวนมาบีบแต่เหี้ย มันไม่มีประโยชน์เว้ย
โอ้น้องไอ้เหี้ยมึงหมาจนตอกนะไอ้ควาย ยาเนี่ยมันมาจูมันอยู่นี่แหละไปไล่มันทำไม เฮ้ยมาลีเลยเฮ้ยมันเกิดมาเล่นได้หรอ
ไอ้เหี้ยนั่นโคตรกระเติกอ่ะไอ้เหี้ยใครเสียงดังๆอ่ะโคตรกระเติกอ่ะไอ้เหี้ย
เห็นปะ
ไปมันไป
ปะ
มันสามารถลูปได้เรื่อยอันนี้เอาใหม่ตั้งเซตใหม่ตั้งเซตใหม่
อยู่แวร์อยู่ไอ้เด้อย่าเพิ่งเข้ามานะแวร์อยู่
มาที่แลนมาที่แลนเดี๋ยวกูบอก
จะกินพี่ไม่น่าปัก MP เลยพี่น่าจะเล่นปืนพี่ไก่
มันตกรถไงแล้วพี่บอกว่ารถมันอยู่บนรถเยอะกว่าเรา2 คันถูกไหมแล้วพี่ก็เลยปักทิ้งไว้ให้
พาไปพารถหน่อยพี่กันฮัลโหลพี่กิตเบิกรถให้หน่อยพี่กิตเบิกรถให้หน่อย
แค่ใหม่ไม่ต้อง
ไอ้นี่รถเราไปไหนดิ
อยู่นี่กูอยู่นี่
มาแรงกูเบิกรถฉลามให้มีเป็น10 คัน
ไม่ใช่รถไอ้เนี่ยรถ
ฮัลโหลพี่กิตเบิกรถให้หน่อย
ปกติอะ
อยู่กู
พาวเลยเอ้ยพาวสอนอนะพี่กิตมาพาวรถให้หน่อย
ไม่ต้องพาวสอนอบอกว่าอยู่แลนรถอยู่แลนเราเนี่ย
พี่กายพาไปแลนหน่อย
กลับมาแลนแค่นั้น
เฮ้ยลงไม่ได้